คุณผู้ชมครับหลังจากที่พบร่างของคุณแตงโมแล้วเนี่ยผมขออนุญาตนำเสนอบทความที่คุณใหม่วัดป่าเขาเขียนเอาไว้ถึงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะครับคืออันเนี้ยต้องพิจารณาดีๆนะครับว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่นะครับลองฟังดูนะฮะเขาบอกว่าผมจะเล่านิทานเรื่องหนึ่งให้ฟัง หนึ่ง ผู้จัดการรับงานเอ็นให้มากินข้าวกับเสี่ยแต่บอกตมว่าแค่กินข้าวล่องเรือ สอง เสี่ยเอาเสี่ยมาด้วยอีกสองคนและหาผู้หญิงคนอื่นมาเอ็นอีก สาม พอขึ้นเรือดึกมากแล้วแต่ไม่กลับสักที สี่ เสี่ยเริ่ม ลวนลามผู้หญิงและมีคนหนึ่งมาลวนลามตม ห้า ตมไม่โอเคมากๆเลยหนีมานั่งที่ท้ายเรือ หก เสี่ยยังตามมาอาจมีลวนลามเกิดการขัดขืนตมอาจมีการขู่แจ้งความ เจ็ด เพราะขัดขืนจึงตกน้ำเสี่ยตกใจแต่กลัวโดนตมแจ้งความ แปด คนบนเรือทุกข์ใจมากๆแต่ไม่ยอมช่วยเพราะกลัวตมรอดไปแจ้งความ เก้า สร้างพยานหลักฐานด้วยการขี่วนหาแต่ไม่แจ้งในทันที สิบ มีคลิปและพยานเห็นนะฮะว่าขี่เรือตะโกนหาจริง สิบเอ็ด คาดว่าจะขี่หาหลังแน่ใจว่าตมจมแล้ว นะฮะ สิบสอง เมื่อแน่ใจว่าตมจมจึงโทรแจ้งสร้างไทม์ไลน์ สิบสาม ด้วยความเมาตกใจเลยพูดไม่ตรงกัน สิบสี่ กลับไปหาทนายเก่งๆเพื่อเอาตัวเองให้รอด สิบห้า ทนายไม่รับสักคน สิบหก ตรวจฉี่อาจไม่เจอแต่ตรวจเลือดไม่แน่ คือบทความนี้ผมไม่ต้องการจะซ้ำเติมนะครับขอกราบขออภัยมาณที่นี้เลยนะครับแต่ว่า มูลบางมูลข้อข้อความบางข้อความที่ อ่านแล้วเนี่ยคือเรื่องเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ว่ามันอาจจะเป็นจริงนะครับแล้วถ้าเกิดว่า มีการสอบสวนสอบจริงๆเนี่ยแล้วแล้วมันเป็นแบบนี้ นะฮะมันก็ปฏิปต่อเรื่อง ได้เหมือนกันนะว่ามันอาจจะเป็นเรื่องจริงนะครับ คือคุณผู้ชมลองคิดภาพตามนะฮะถ้าเกิดว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้จริงๆเนี่ย โห หลายคนไม่โอเคมากๆนะครับเรื่องเรื่องอ่าแบบนี้นะครับ คือทุกคนพยายามให้กำลังใจพยายามที่จะ ตามหาเจ้าหน้าที่ทุกคนทุ่มเทการทำงานทั้งหมดนะฮะแต่ คนกลุ่มหนึ่งกลับไม่พูดความจริง นะฮะแล้วก็ ทำแบบนี้นะครับคือ คือเรายังไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่นะครับก็ต้องรอ ว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะครับนี่เป็นแค่ข้อสันนิษฐานเฉยๆนะครับเป็นแค่นิทานที่คุณใหม่วัดป่าเขาเขานำข้อมูลมาโพสต์เอาไว้นะครับทุกคนคิดยังไงคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงไหมลองคอมเมนต์มานะครับยังไงก็ขอแสดงความเสียใจอีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับการที่คุณแตงโมจากพวกเราไปแล้วนะครับ